ครับมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันพุธที่สี่นะครับ สำหรับเมื่อเช้านี้ แทนที่จะเอาแปดเอาสองอีกอย่างน้อยอย่างน้อยนะจะอย่างน้อยจะได้รูดก็ไม่ได้รูดนะ <laughs> ต้องขออภัยครับที่ไปเอาสองครับแต่ถ้าใครเล่นเบิ้ลก็ได้เบิ้ลนะครับ แต้มเท่ากันบนล่างเมื่อเช้าเปิดสองแต้มบนล่างปิดสองแต้มบนล่าง โอเคครับ ตามต่อบ่าย เบาๆครับหรือนั่งดูก็สุดแท้แต่ท่านครับ บ่ายผมท่านตัวเปิดที่ลบครับเจ็ดสองสามสองเจ็ดครับถ้าใครสังเกตดูดีครับตัวเปิดบ่ายจะใกล้เคียงกับตัวเปิดเช้านะครับคือท้ายสามท้ายเจ็ดท้ายเจ็ดท้ายสามครับ ซึ่งโอกาสปิดตามตัวปิดบ่ายอาจจะปิดตามตัวปิดเช้าเป็นไม่ได้เพราะว่าเขาเปิดลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ก็ใครได้เปิดตัวไหนคิดตัวนั้นนะผมได้ตัวนี้ผมคิดตัวนี้ครับเลขเหลือเหลือศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ครับศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์นี่น่าสนใจมาก จริงๆผมชอบหนึ่ง บ่ายจริงๆผมชอบหนึ่งชอบหนึ่งมากเลย แต่เบิ้ลเจอเบิ้ลหกหกไปเนี่ย เบิ้ลหกหก เบิ้ลหกหกนี่ ผมชอบชุดเช้าครับสรุปแล้วยังไงยังไงก็ เอาตามใจตัวเองก่อนแล้วกันนะครับถ้าถูกใจตามแล้วกันครับถ้าไม่ชอบผ่านครับบ่ายนี้ผมยังชอบแปดสองสองแปดอยู่ครับวิ่งบนรุ่นล่างสองครับน้องวิ่งบนรุ่นล่างสองและถ้าสองจะมากับแปด สองคู่สามคู่ที่ผมชอบนะครับก็จะมี หนึ่งสองสามแปดครับ หนึ่งสองสามแปด หกสอง แปดแปด ขอประทานโทษครับจับที่ลบนะครับหกสองแปดแปด แล้วก็ แปดสอง หกแปด อ่านี่เป็นสามคู่ที่ผมชอบนะครับห้าหางครึ่งแล้วติดติดหกสี่ไปหนึ่งหางครับร้อยมาเจ็ดครับติดหกสี่ไปหนึ่งหางครับ ไม่ได้กันนะเอานะแต่ให้เกียรติพิมพ์ครับ ร้อยมาเจ็ดครับถ้ามาความเป็นทับอื่นขออภัยแล้วกันเนาะ ก็สามตัวก็จะเป็นเจ็ดหนึ่งสอง เจ็ดหกสอง เจ็ดแปดสอง เจ็ดสามแปด เจ็ดเจ็ดแปด เจ็ดแปดแปด เจ็ดหกแปดแล้วก็เจ็ดหกสี่ครับ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ถ้ามาเลขเหลือเลขเหลือศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์นี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับก็เดี๋ยวเจอที่จีนบ่ายห่างเสียงบ่ายครับสวัสดีครับผม